ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ปั๊มหน้าเขาอำเภอทุ่งสง
อ๋อ
จุดปั๊มปตท อำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราช
ค่ะ
มีนมมิกโดนัลด์ด้วย
แมคโดนัลด์ ก็มีเซเว่น
และก็ปั๊มนี้มีชื่อเสียง ชื่อเสียง
นี่ คืออะไรคะ
ลูกปลา
อ๋
<laughs> ปลาตัวเล็กๆตัวพริก
อ อื
รสเด็ด
มอืม
แกงพริกแบบปักใต้ แนวแซ่บ
แนวแซบด้วยนะคะ
เอาพอแล้ว
อ่า
โร่งรุ่นรุ่น โร่งร่างเอ็ด
อะไรอะ
เมียเขาอย่างใจไล่คนรถไล่กันไงใจปลื้อ ไอ้นั่นไอ้นั่นรถใส่ฝอยทองด้วยนะ
ทีแรกนะว่าจะเอารถเก๋งอะไรมา ที่ว่าเพราะว่ามันประหยัดไงขับง่ายมันประหยัด อันนี้ก็เลยเอารถกระบะมาเผื่อว่าอันนี้ พาอะไรมาเยอะๆเราจะได้มี
โอ้ยิ้มหน่อย
เด็กเวลาที่ช่วยเรียนเด็กตุ้งดิ
ตู้นก
ไม่ว่าเด็กชายเป็นตะเกียบ
ไม่ได้รู้ ถ้ารู้วันพี่เจี๊ยบก็จะมาพี่เป็นก็จะมา มันไอ้เบสอันมงคลครับ
เรา เดินได้เราเดิน
บรรยากาศบ้านปู่นะคะ คือลมแรงมากเลยค่ะ แล้วก็จะพัดมาเป็นระลอกระลอกเหมือนอยู่ริมทะเลเลยค่ะ
ข้อมืออะไรแล้วก็เราต้องยอมรับเนาะ
What are you doing?
ลงทุนมหาศาล ปูอลาสก้าเนาะ
ด้วยเครือใหญ่
ว้าว ขายาวเลย โอ้ไดโนเสาร์เสร็จแล้ว
ช้างก็เสร็จแล้ว
มาวันก่อนไม่มีท
เราไปถ่ายพี่ช้างแล้ว
ี
ชอบพี่ช้างอ่ะ
ว้าว
ตลาด阿拉สก้า
ไดโนเสา ร์
สูง
แมมมอธ
หางมันแมง
บนหนทางเดินที่ทอดยาวแห่งชีวิต
ฮะ
ไรรู้ทางที่จริงๆแท้
อะไรนะ
ไปแห่งไหน
ทางลงเหรอ
ยังเดินโดดเดี่ยวไขว่คว้าไร้คนเข้าใจ
กำลังหิวกำลังมองหาก็สามารถสามารถขอโทษนะคะก็สามารถมาทานได้นะคะ
แม่ทำอะไรคะ
บุฟเฟ่หมูกระทะนะคะ นั่งบรรยากาศชิลๆนะคะ แล้วก็มีอาหารมากมายนะคะ และสามารถ
อ๋อ
ข้าวช่อนี้มันคืออะไรวะ
<laughs> ขนุนนะ
ตามมากล้วยนี่ตา ไฟ เอากล้องมาเดี๋ยวมาถ่าย มะไฟอะนะ มันมะไฟอ๋อนี่ต้นปลา
มาไขว่ไหมอ่ะ
อันนี้มะไฟ
มาไขว่ อืมเราอยู่กันที่ไหนนะคะ
ลานสกาเขาช้างสี
อ๋อ
อำเภอลานสกานครศรีธรรมราช
อืม
ภาคใต้ประเทศไทยครับ จากจากนี้ไปฝั่งโน้นสิบสองกิโล
สิบสองกิโลนะคะ
สิบกว่า สิบสิบเอ็ดสิบสองกิโลครับ แล้วก็ไปทางนี้
อ๋อ
ไป ตำบลไม้หลาสิบสองกิโล
อืม
เข้าสู่กลาง